บ้านคือวิมานของเราเป็นประโยคบอกเล่าที่อธิบายคำว่าบ้านได้ดีที่สุดนะครับ และพอพูดถึงบ้านเนี่ยบริษัทแรก ๆ ที่เรานึกถึงเลยก็คือบริษัท SC Asset ผู้พัฒนาโครงการบ้านที่อยู่อาศัยชั้นนำที่เรารู้จักคุ้นเคยกันเนี่ยแหละครับ ยิ่งไปกว่านั้นมีความลับที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับพันธกิจอันยิ่งใหญ่ที่ SC Asset ตั้งใจดูแลใส่ใจโลกใบนี้ บ้านหลังใหญ่ที่สุดของพวกเราทุกคนในชื่อโครงการ SCeroMission สวัสดีครับคุณดิว
สวัสดีค่ะคุณโน
โครงการ SCeroMission เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ SCeroMission นี่เป็นภารกิจหนึ่งนะคะของทาง เอส ซี แอสเสท ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะจากการดำเนินธุรกิจของเรา ซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยหนึ่งแสนตันคาร์บอนภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ
โอ้หนึ่งแสนตันคาร์บอนนี่เทียบเท่ากับการปลูกป่าขนาดจังหวัดภูเก็ตแล้วดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่คุณดิวอธิบายเนี่ยทุกภาคส่วนของโครงการแล้วก็ partner เนี่ยก็ต้องร่วมกันช่วยกันลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้มากที่สุดงั้นผมขอเริ่มจากจุดที่อยู่บนสุดของบ้านเลยนะครับก็คือหลังคาหลังคานี่ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ อันดับแรกเนี่ยมันเป็นความร่วมมือ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ได้เองนะคะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะใน part ของหลังคานะคะ เหมือนกับร่างกายเราอะค่ะบริเวณศีรษะเนาะมันรับความร้อนมากๆ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่บริเวณกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการสะท้อนความร้อน การดูดซึมความร้อนเข้าบ้านเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของหลังคาเลย เราก็ร่วมมือกันกับทาง vendor ทั้ง Rockwool แล้วก็ Lysaght เอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรในเรื่องของการทำให้บ้านเย็น
โครงการ SC Asset เอง สิ่งหนึ่งที่เขาเลือกใช้เราก็คือโครง
อืม
Smart Truss นะคะ
อืม
เป็นโครงสำเร็จรูป ถ้าเทียบกับรูปแบบการสร้างโครงในอดีต ตัว Smart Truss เนี่ยเราจะใช้วิศวกร
อืม
นะคะ ออกแบบแล้วก็คีย์เครื่องจักรเนี่ยก็จะผลิตแล้วก็เจาะรู แล้วก็ตัดไซส์มาตามที่เราคีย์เข้าไป
อ๋อ
ก็จะเป็นเรื่องของการลด waste สามารถติดตั้งโดยใช้ระยะเวลาที่สั้น อีกส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือตัวระบบหลังคาที่เราเรียกว่า
อืม
Architectural Roofing System เป็นระบบที่มี ห้า layer ตัว ห้า layer ตัวนี้แหละที่มันจะช่วยลดความร้อน ลดเสียง
พอเข้ามาในบ้านของ SC Asset เนี่ยสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือบ้านเย็นโดยไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับ พอไม่ต้องเปิดแอร์เนี่ยมันก็จะช่วยประหยัดพลังงานลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปได้อีกทางหนึ่งครับ แต่เอ๊ะมันน่าจะต้องมีความลับอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับที่มากไปกว่าหลังคาแล้วก็การออกแบบให้อากาศเนี่ยถ่ายเทสะดวก
ฉนวน Rockwool เนี่ยประสิทธิภาพในเรื่องของการกันความร้อนเนี่ยเรายืนหนึ่งมั่นใจได้ว่าหลังคาที่มีฉนวน
อือฮึ
Rockwool อยู่ภายในเนี่ยเราก็รวบคู่กับหลังคาของ
ครับ
Lysaght เนี่ยจะไม่เป็นภาระแก่ผู้อยู่อาศัย
อือฮึ อืม
หนึ่ง การซ่อมบำรุงนะคะมีน้อย
อืม
สอง ลดค่าไฟยกตัวอย่างเลยในการ
อืม
test เนี่ยวัดอุณหภูมิบนหลังคากับใต้หลังคาที่มีติดฉนวน
ครับ
Rockwool เชื่อมาว่าอุณหภูมิต่างกันมากกว่า สิบ องศา
โอ้สิบเลยเหรอ
สิบ องศาเลยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนที่เป็นตัวบ้านที่ทาง SC Asset เลือกใช้วัสดุก่อสร้างปล่อยคาร์บอนต่ำ เช่นปูนคาร์บอนต่ำ สีที่ปล่อยสารระเหยต่ำ รวมทั้งการสนับสนุนการใช้พลังงานไฟฟ้า เช่นการติดตั้ง solar rooftop หรือ อี วี Charger ยังมีอีกมากมายหลายจุดนะครับของโครงการ SCeroMission ที่ผมคงเล่าอธิบายได้ไม่หมด เรียกได้ว่าเป็นความลับสีเขียวที่ซ่อนอยู่ในทุกอณูของบ้านที่อยู่อาศัยของ SC Asset บริษัทที่สร้างบ้านด้วยหัวใจ แล้วก็ใส่ใจห่วงใยดูแลโลกใบนี้ บ้านหลังใหญ่ที่สุดของพวกเราทุกคนครับ